สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนขกครับ <laughs> มีเรื่องมาเล่า วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมไป จดทะเบียน การค้าลิขสิทธิ์นะครับของไทยสแน็คนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับก็จะเป็น ลิขสิทธิ์ของผม ไทยสแน็คคือขนมข้าวพองไทยนะครับ อย่างที่เรียนให้เพื่อนทราบนะใครตามผมเนี่ยรู้นะผมทำดีอยู่นะครับ เนี่ย ฟืบ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าว่า รถล่าสุดที่ผมทำนะครับ ได้แรงบันดาลใจจาก ท่านราเชนตระกูลเวียง หัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ ครับ พี่ชายผม ท่านบอกว่าเฮ้ยมโนก มีรถนู่นรถนี่ลองทำรถ น้ำพริกเผาสิประมาณนั้นนะฮะผมก็ทำสำเร็จแล้วครับ นี่ สำเร็จครับเป็น ข้าวพองธัญพืชรส น้ำพริกเผาครับผม ผมมีเนื้อกุ้งนะ มีเนื้อกุ้งอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ธัญพืช6ชนิด เอาง่ายว่า มีประโยชน์ต่อร่างกายครับผม เดี๋ยวทานโชว์ ของดีครับจะบอกให้ต้องกราบขอบพระคุณ พี่ราเชนครับอุยแนะนำผมว่าเอ้ยมโนกเอาดิรสน้ำพริกเผานู่นนี่นั่นผมเลยทำเลยผมมีคนว่ามุ่งมั่น พูดปุ๊บทำปั๊บนะครับเหมือนรสหมาล่านะมีคนพูดปุ๊บผมทำปั๊บอันนี้รส น้ำพริกเผาครับ แน่ ให้เพื่อนดูจะๆนะ สุดๆมันมีเนื้อกุ้งครับผมเพื่อนเพราะว่า น้ำพริกเผาเนี่ยนะ มันต้องมีกุ้งเหมือนอาหารทะเลนะแต่ผมแอพพลายนะ มีเนื้อกุ้ง แล้วก็ ธัญพืชแน่นๆ6ชนิดนะครับ งาดำ ทุกอย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายครับผม ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านราเชนครับแนะนำผมว่าเฮ้ยมโนกลองทำดูดิ <laughs> ท่านบอกมาผมทำให้นะครับ ทำเสร็จแล้ว สรุปไม่ได้อวยตัวเองอร่อยมากนะครับ ข้าวพองธัญพืช ไทยสแน็ค นะครับ แบรนด์ของผมเองแล้วก็เนี่ยจะบอกให้ ไทยสแน็คเนี่ยท่านราเชนเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนแรกผมจะตั้งชื่อว่าไทยไลท์สแน็ค เพราะว่าผมจะชูข้าวไทยไงข้าวพองแบบ ข้าวสันปะตองนะ ชูปุ๊บแต่ท่านราเชนบอกว่าเอ้ย มโนก มันยาวไปว่ะ ไทยสแน็คดีกว่าเพราะว่า snack มันครอบคลุมมัน include นี่ครับ include หมดคำว่า snack ผมก็เลย จัดเลย จดทะเบียนเลยครับ <laughs> ผมคนพูดจริงทำจริงเนี่ย จัดเลยก็เลยเป็นไทยสแน็คครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านราเชนตระกูลเวียงครับที่มีแรงบันดาลใจให้ผมแล้วก็ เอ็นดูผมมาก มีอะไรแนะนำตลอดมะนอกรสน้ำพริกเผาผมจัดแล้วอร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวส่งไปพัก นะครับให้ชิมกันนะครับ อร่อยจนหยุดไม่ได้ <laughs> ก็ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนขกครับ ชอบก็ดูครับช่วยแชร์ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปสวัสดีครับ ทางเลือกใหม่ของคนไทยครับ พรรคทางเลือกใหม่ครับ